สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็ มีงานเกี่ยวนะครับ เกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ก็ เหลืออีก16ไร่นะครับ นี่ครับสองแปลงนี้แล้วก็นี่นะครับที่เห็นนะครับเป็นสองแปลงแปลงละ8ไร่นะครับ แต่ดูข้าวแล้ว ไม่ค่อยมีนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หญ้าข้าวนกหรือหญ้าลิเกนะครับเนี่ยดูนะครับทั้งแปลงเลยนะครับ ข้าวนั้นอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ย แต่ก็มีน้อยนะไม่ค่อยมีนะครับ เป็นอย่างนี้ก็ โอ้ลำบากเลยนะครับแย่เลยนะครับก็ไม่ได้ข้าวนะครับถ้าเป็นแบบนี้ หญ้าทับหมดเลยนะครับนี่ขนาดผมยืนอยู่บนคันนายัง จะสูงกว่านะครับสูงท่วมหัวเลยครับ มีคนมาตีหนูด้วยนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ไม่มีข้าวเลยนะครับ ก็เกี่ยวหญ้าไปด้วยข้าวไปด้วยนะวันนี้ วันหนึ่งครับ เป็นหญ้าข้าวนกนะหรือว่าหญ้าลิเกนะครับ ทับข้าวหมดเลยนะครับเนี่ยดูนะครับ เนี่ย ไม่มีข้าวเลยนะครับต้นข้าวอยู่ข้างล่างเลยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมี ตัวนี้ก็ครึ้มๆนะครับเนี่ย แต่ราคาก็ยัง 8,500 เลยนะครับวันนี้ ข้าวกข41นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณอุ้มหนึ่งนะครับแปลงนี้8ไร่นะครับเพราะว่าแปลงนี้ที่เกี่ยวไป8ไร่ก็ได้ไปอุ้มเดียวนะครับ ก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ คือเนี่ยมีแต่หญ้านะครับ เดี๋ยวไปดูบนรถกันนะครับว่า จะมองเห็นข้าวไหม เป็นแบบนี้ก็ข่าวสุดแล้วครับเจ้าของนา โอเคเดี๋ยวขึ้นไปบนรถนะครับ นี่ครับเราเดินมาข้างในก็ ไม่มีข้าวเลยนะครับ หญ้าทับหมดเลยนะครับข้าวก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้โหไร้กาจมากครับ แต่ก็ต้องเกี่ยวนะครับ เพราะว่ามันก็ยังมีอยู่บ้างนะก็ได้ประมาณ อุ้มหนึ่งนะครับก็ประมาณ2 เกวียนกว่านะครับ8 ไร่นี้นะครับ นี่ครับ มองข้างบนนี่ เห็นแต่รวงหญ้านะครับ แรงนู้นก็ด้วยนะครับ นี่นะครับ ที่ช่วง ตรงท้ายๆนานี่ ไม่มีข้าวเลยนะครับ เนี่ย ดูนะครับเกี่ยวไปก็มีแต่หญ้านะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ ผลิตไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูข้าว ข้าวไหลอยู่ประมาณนี้ครับ ไหลไม่เต็มท่อเลยนะครับ ตัวร้ายเลยนะครับที่ว่า ไม่ได้ข้าวนะครับเนี่ยสำคัญนะครับเรากำจัดวัชพืช แต่เริ่มหว่านนะครับ ดูนะครับ ไม่มีข้าวแล้วทับหมดเลยนะครับ หญ้าเยอะกว่านะครับแปลงนี้ ตอนนี้อีกแปลงนึงนะครับ8 ไร่นะครับ ดูโดยรวมๆครับ อยู่บนรถนี่มองไม่เห็นรวงข้าวเลยนะครับ ข้าวก็จะไหลอยู่อย่างเงี้ยครับ นี้ก็ไม่มีข้าวแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักเลยนะครับที่ว่า ทำให้ไม่ได้ข้าวนะครับที่อยู่บนรถนี่มองไม่เห็นช่วงเลยครับ นี่นะครับ แต่หญ้าข้าวนกทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่เพียงแค่นี้ครับฝากกดติดตามเลยครับ